คุณบอสคุณนิว คุณบอสไปยืนกับคุณนิวเลยก็ไม่รู้จักผมเนี่ยเขามีอาการยากกว่าหรือง่ายกว่า เวลาเดินเราก็ย่อได้เขามุ่งเข้ามาขวาเราก็มาซ้ายแค่นี้หยุด แล้วเราก็รอ เราแค่กำหนดจังหวะครับ มองไม่สุดเนาะ พอมันสบตาผมปุ๊บมันหลบ นั่งหมอบรถ defense นะ หมอบได้หมดนะครับขออยู่ในตำแหน่งซ้าย ปุ๊บอันนี้คือยอม แต่ถ้ามันสบายใจป่ะวะ คอย เก่งมาก คอย response ยกหน้ามองนะครับ เก่งมาก ไม่ เดี๋ยวผมจะรอนะครับนั่งหมอบรูทเฟนวนเป็น circle เห็นไหม คอย เก่งมากยกหน้ามองนะ คอย เก่งมาก คอย เก่งมาก คอยไม่ คอย เราจะปล่อยโอกาสเขาหนีนะ เก่งมาก โอ้นี่พอรู้ว่าไม่จับปุ๊บ มันรู้เยอะจริงๆมันจะหนีเลยแต่พอเปิดโอกาสให้หนีปุ๊บเปิดใจมันใหญ่เลยนะ เก่งมาก คอยเวลาผมสอนนะผมสนใจ eye contact คือยกหน้ามอง เก่งมาก คอยถ้ายกหน้ามองครับแสดงว่าจังหวะเราตรงกัน เก่งมาก ไม่ เก่งคอย เนี่ยครับแล้วก็สังเกตหูว่าหูต้องรูดนิดนึงเก่งมาก คอยไม่ คอย เก่งมากคอย เก่งมากคอย เก่งมากรู้แล้วว่าผมไม่ได้ถือคอย เก่งมากคอย เก่งมากคอย คอยแสดง come on come on good job หมาคุณไม่ยากหรอกถ้าผมเรียกตอนปิดจบแล้วมันวิ่งมา คือมันเหมือนกับมันเพลินอ่ะมันเพลินด้วยโฟกัสด้วยเพลินอะไรเงี้ย โอเค เรียกชื่อก่อนโดนตัวคือผมจะส่งให้ใช่ปะคุณก็เรียกชื่อเขาเฉยๆอ่ะใครก็ได้ครับ